เซงอะ ทำไมชอบมีคนมาเรียกฉันว่าแบบ
น้ำค่ะคุณป้า
เธอจับตัวแม่และจับตัวยาย ยายกินได้
ใช้บาโคนี่โกไฮโซซีรีส์สิ รับรองสวยกระชากวัย
เพียงสามขั้นตอน ผิวคุณจึงดูสะอาดใสนวลเนียน ริ้วรอยหมองคล้ำดูลดลง และช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด
น้ำค่ะ คุณพี่
บาโคนี่ไฮโซ ดีจริงพิสูจน์ได้ บาโคนี่ไฮโซ
ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้า บาโคนี่ไฮโซ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้า